สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับคุณครู manthana บรรยงนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องงานเกษตรค่ะ คุณครูเคยบอกหนูไปแล้วนะคะว่าเราจะมาปลูกผักสวนครัวกันค่ะ วันนี้มาดูซิว่าคุณครูจะให้หนูปลูกผักอะไรค่ะ เราจะมาปลูกผักบุ้งจีนในตะกร้ากันค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในการปลูกนะคะเด็กๆ วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ย 1คืออะไรคะ 1คือเมล็ดผักบุ้งจีนค่ะ 2คือดินร่วนค่ะ แล้ว3คืออะไรเอ่ย 3คือแกลบเผาค่ะ และ4คือปุ๋ยคอกค่ะ หรือเรียกว่าปุ๋ยจากมูลสัตว์ ก็คือปุ๋ยขี้วัวนั่นเองค่ะ 5คือช้อนปลูกค่ะ เมื่อมีช้อนปลูกต้องมีส้อมพรวนค่ะ 7คือตะกร้าค่ะ และสุดท้าย8คืออะไรเอ่ย 8คือบัวรดน้ำค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์หน้าตาของมันได้เลยนะคะ ดูหน้าตาของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆค่ะ เมล็ดผักบุ้งจีน คุณครูได้แบ่งเมล็ดผักบุ้งจีนใส่ถุงให้เด็กๆนะคะ คนละ1ถุงพร้อมป้ายชื่อของเด็กๆนะคะ ต่อมาค่ะ ดินร่วนค่ะ แกลบเผาค่ะ ปุ๋ยคอกค่ะ ช้อนปลูกและส้อมพรวนค่ะ ตะกร้าแล้วก็บัวรดน้ำค่ะ มาดูขั้นตอนการผสมดินปลูกกันค่ะ ดินร่วนผสมแกลบเผาผสมปุ๋ยคอกค่ะ อัตราส่วน1:1:1 แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าเราใช้ดินร่วน1ส่วน แกลบเผา1ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วน แล้วผสมให้เข้ากันค่ะ แต่ในภาพของคุณครูนะคะ อาจจะไม่เท่ากันนะคะ เนื่องจากมันกองอยู่ข้างล่างรวมกันไปแล้วอะค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อเด็กๆทุกคนผสมดินร่วนแกลบเผาปุ๋ยคอกเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเอาไปใส่ในภาชนะนะคะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ จากนั้นนะคะ หว่านเมล็ดผักบุ้งจีนที่คุณครูให้ไปลงในภาชนะค่ะ ให้กระจายกระจายนะคะ อย่าให้มันกระจุกตัวกันค่ะ เวลาขึ้นจะได้ไม่เบียดกันนะคะเด็กๆ สุดท้ายค่ะ ใช้ดินกลบหน้าเมล็ดบางๆนะคะ หรืออาจจะใช้แกลบเผากลบหน้าก็ได้นะคะ จากนั้นรดน้ำอีกครั้งค่ะนำภาชนะไปไว้ในที่ร่มค่ะ อย่าโดนแดดแรงนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องรดน้ำวันละ2ครั้งค่ะ คือเช้า1ครั้ง เย็นอีก1ครั้ง รวมเป็น2ครั้งค่ะ หากวันไหนฝนตกรดไหมคะคุณครู ไม่ต้องรดน้ำค่ะ ถ้ารดน้ำเยอะน้ำจะขังทำให้เมล็ดผักบุ้งเน่าซะก่อนที่จะเกิดนะคะ และสุด ท้ายสุดไม่ลืมค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปและก็ส่งให้คุณครูดูนะคะ ในแชทกลุ่มนะคะเด็กๆ ครูอยากดูพัฒนาการและการเจริญเติบโตของผักบุ้งของเด็กๆค่ะ เราเริ่มปลูกพร้อมกัน จะโตเท่ากันหรือเปล่าค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้รับแจกวัสดุอุปกรณ์ในการปลูกผักสวนครัวไปแล้วนะคะ ครูจะให้เด็กๆได้ปลูกผักสวนครัวที่บ้านของตัวเองนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่คุณครูแจกหนูไปนะคะ เข่งค่ะ เมล็ดพันธุ์ผักค่ะ คนละ1ถุงนะคะ แต่ครูแบ่งให้เป็นถุงเล็กๆนะคะ และป้ายชื่อค่ะ เด็กๆมีป้ายชื่อของตัวเองนะคะ และอุปกรณ์อย่างอื่นวัสดุปลูกนะคะ ดินค่ะ ดินปลูกนะคะ แกลบเผานะคะ และสุดท้าย ปุ๋ยคอกค่ะ และอุปกรณ์อย่าลืมนะคะ ช้อนปลูกค่ะ ส้อมพรวนค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะใช้ดินปลูกนะคะ1ส่วน เทลงไปเลย เราต้องมีอุปกรณ์ใส่ในการผสมคลุกเคล้าเพื่อทำดินปลูกก่อนนะคะ ดินปลูกแล้ว ต่อมาแกลบเผาค่ะ1ส่วนเหมือนกัน ตามด้วยปุ๋ยคอกค่ะ หลังจากนั้นเรามาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อเราผสมดินปลูกเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เอาดินปลูกใส่ในตะกร้าในเข่งของเราเลยนะคะ ให้เต็มเลยค่ะ แต่ว่าเนื่องจากเข่งเรามันรูมันใหญ่นะคะ นักเรียนสามารถที่จะหาอะไรมารองก่อนนะคะรองก้นเข่งนะคะ แต่ว่าด้านข้างไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าน้ำจะได้ไหลซึมออกได้นะคะ น้ำจะได้ไม่ขังนะคะ ต่อมาเมื่อได้แล้วนะคะ เราปรับหน้าดินให้เรียบนะคะ หลังจากนั้นรดน้ำค่ะ หลังจากที่เรารดน้ำชุ่มแล้วนะคะ ก็เจาะรูค่ะ ถ้าไม่ได้ใช้ไม้เจาะ เราสามารถใช้นิ้วของเราค่ะ เจาะรูนะคะให้เป็นแถว แล้วลึกแค่ไหนเอ่ย นี่ค่ะ 1 ข้อนิ้วนะคะ เริ่มเลยค่ะ ห่างกันพอประมาณนะคะ อย่าลืมว่าต้นไม้เราต้องโตนะคะ อย่าให้เบียดกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้น เรานำเมล็ดผักบุ้งค่ะ ที่เตรียมไว้ ประมาณ 2-3 เมล็ด หยอดลงแต่ละหลุมนะคะ 2-3 เมล็ดเท่านั้นนะคะ แกลบนะคะ กลบค่ะ เรียบร้อยค่ะเด็กๆ หลังจากนั้นให้รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ ยากไหมคะ วิธีการปลูกผักบุ้งไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปขั้นตอนการทำแล้วก็ถ่ายรูปการเจริญเติบโตของผักบุ้งทุกวันส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูคลิปการสอนและคลิปสาธิตการปลูกผักบุ้งจีน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูให้เด็กๆ ไปลองทำดูนะคะ และมาดูผลหลังจาก 21 วันกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ